กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โดนแล้วบ่ได้พ้อกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ สิมาคุยกันอีกพี่น้องเอ้ย คุย กับพ่อพามพี่น้องมื้อนี้สิโทรหาพ่อพามพี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า เพิ่นสิส่งน้องไม้กลับมาประเทศลาวเฮาแหละพี่น้อง ว่า น้องไม้มันก็ยังน้อยเนาะไปทำงานอยู่มันก็ก็ยากเพิ่นว่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยากแหละเพิ่น เพิ่นสิให้น้องไม้กลับมาน้องไม้ก็อยากกลับมาน้องไม้ก็คิดฮอดพ่อ <laughs> น้องไม้สิกลับมาเพิ่นว่าได้ยินข่าวแว่วๆจักแม่นบ่แม่นเนาะพี่น้อง จังไดก็สิโทรสิโทรหาเพิ่นแล้วก็สิถามเพิ่นว่า น้องไม้สิกลับมาอีหลีบ่นะพี่น้อง อันนี้อยู่เฮือนหมอบ้านนอกพี่น้อง ครับสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องแล้วก็ก่อนเข้าไปเบิ่งไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอบ้านนอกนำเด้อพี่น้อง โอเคไปพี่น้อง ไปโอเคพี่น้องพ่อพามโทรมาพี่น้อง ฮัลโหล
อืม ป้าจะยังกินข้าวอยู่
<laughs> กินข้าวลาบสิ้น
อืม
ยังอันตอนแรกมันสว่างจะโมงจะไปหาแม่เฒ่าอะซะ
จะกลับแหละ มันก็ยากหลายอันหลายอย่าง
อืม ตุ้ยขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ตู้อีกบ่
ตุ้ยก็ก้าวว่าเดี๋ยวนี้
บ่ได้ลุงจ่อยลงเลยนี่นะท้องหาท้องรถเลยได้
จอย จอยบ่นี่นะ
อืม เออจ่อยเลย
เดี๋ยวเบิ่งคือว่า คือว่าตุ้ยขึ้นกว่าเก่านะ
อืม
ไม้เพลยังเสร็จเลยนะ
ไหมไหม ไหม ไหมเอ้ย ที่มันเห็นยังกระหมูนะกระปูสีเมื่อน้ำกันนี่แหละ
จนมาจากจือ ฮะ
กระหมูปูสีเมื่อน้ำกัน
โอ้อันเฮ็ดเฮ็ด
กับพวกสีเมื่อน้ำกันนี่แล้ว
สิเมื่อแล้วก็เห็นงานนำกันนี่บ่
เออเขาสีเมื่อแหละปล่อยเขามาแทนเขาแล้วเขาสีเมื่อ
โอ้ เขาไปหึงแหละเขาสิเมื่อบ่
สามปีเด้
เขาหันไหน
อ่า
<laughs> เฮิงเติบได้สามปีเนาะ
สามปีสี่ปีห่วยเฮิงแล้วสำหรับข่อย
อืม
สำหรับเขาบ่เฮิง
เอ่อสำหรับสำหรับเจ้าจะสิอยู่ได้พอ สองปีบ่ปีปลาย
อันนี้ยังเว้าบ่ได้
<coughs> อืม
ตาใจก็อยู่ฮอดสิบอยากอยู่ฮอดสิบปีพุ่นแหละ
เออกับแม่นั่นแหละคันอยู่ได้เนาะ โอ้คันอยู่ฮอดคันอยู่ฮอดสิบปีเนี่ยมันก็ห่วย ได้หลายเติบแล้ว
ไปเรียกพี่ใหม่มาด้วยดิ ไปเรียกพี่ใหม่มา มาเล่น ไป เอา เออกับแมนอยู่ดอก
<laughs> เออ
ได้หลายอยู่ดอก บ่ได้อันนั้นดอกก็ยังมากมายดอกก็ได้บ้านอยู่กะเมื่อละเมื่อทำมาหากินอยู่บ้านเฮาแหละ
พอได้เฮือนซ่านอยู่เนาะ แม่นอีหลี
อืมของมันมีเรื่องมีซ่านเนาะจังมา
จักแลจักหน่อยอัน
เออลืมสบายดี เอฟ ซี สำเร็จเนาะ
จักหน่อยอันซึ่งสิสิดำหน้าเพิ่นสิขึ้นมาอีกซะจักหน่อยพัน
เดี๋ยวๆบ่ขึ้นดอก
<laughs> เห็น เอฟ ซี เพิ่นนึงโอ้ย เคยอันมีแต่โทรหาพ่อพามหักบ่เห็นอันรูปเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นโทรบ่เขาโทรหาบ่
บ่
เอ่อถ่ายคลิปให้เบิ่งอีหน้าเพิ่นว่าโทรคลิปให้เบิ่งอีหน้าเพิ่นว่า
ไอ้เจ้าว่าอ้ายหักนั่นก็จัก
ว่ามีอีกผู้หนึงอีก ตัวอันหลวงพี่ก็ หลวงพี่นั่นเพิ่นโทรหาอยู่บ่ นักครู่น่ะ
โอ้ยบ่ได้โทรหาช่องมือเลยได้สามมื้อเลยเด้
เพิ่นโทรอันตอนนั้นเขาแฮ็กเฟซเพิ่นเด้แฮ็กเฟซเพิ่นน่ะเพิ่นนั่นเพิ่นส่งเพิ่นแชตมาหาข่อยเว้าแนวนั้นนี่แหละแล้วข่อยก็บ่ได้อันบ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นเราขอบ่ได้เล่าอันไปแจ้งความได้ว่าอันเขาแฮ็กเฟซเราหักกู้คืนได้แล้วล่ะ
อ่า อ๋อ
อืม โอ้
อ่ะลืมสบายดีพี่น้องนะสบายดี เอฟซี
<laughs>
สบายดีพี่น้องเบิดผู้คนเบิดสมอง
เออ
บ่ว่าลาวว่าไทยอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ เอส เอ
อยู่ไสก็ตามแมันบ่สบายดี
เออ
อืม อยู่นำกันในหันจักคนจักครอบครัวหันสองบ่
สอง
อืมสองนะเขาสิ
เขาสิเมื่อปลาเลยแหละ
เขาสิเมื่อป้าบัดนี่ มาคุยกับพ่อพามพี่น้องเอ้ย วิดีโอคอลหากัน อาสิเมื่อบ้านยังบ้านน้ำพวกนะคำนี่บ่
บ่ลาดให้ลาดบกพุ
โอ้บ้านลานแห่บ้านลานบกโอ้
แถวหนองเม็กพุ
บัตร โอ้บัตรได้บัตรอันฉีดวัคซีนเป็นจั่งใด
เขาโอ้ยข่อยยังบ่ได้ออกไปทางใดนะข่อยนะ
โอ้ก็ดีแหละเราบ่ได้ออกไปเขาก็เขาก็บ่ได้ถามเขาก็บ่ได้ใช้เนาะ
สิออกไปไสเนาะบ่มี
แม่น
ชื่ออยากสิออกไปหาเที่ยวหาเล่นดอก
อยู่อยู่แต่หันมันก็มีแต่เก็บอย่างเดียวแสดงว่าเงินนี่เนาะบ่ได้ออกไปไส <laughs> ก็ดี
โอ้ย มันก็ซื้อกินซื้ออยู่ก็ซื้อซั่นแหละ
อืมก็แม่นอยู่ คิดอยู่ได้แต่ก็แม่นว่าไปกรุงเทพง่ายคือแต่เก่าห้วยอยากไปเด้ตัวเองก็ว่าบ่มีเงินมีคำ <laughs> อันไปง่ายเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ไปแต่เก่าคือมันง่ายเด้คือเขาไปแต่เก่าน่ะห้วยเป็นตาไปเด้ หาเงินหาคำไป
อืม
จักจักโมงว่างมื้อแลงกะว่า
ประมาณห้าโมงพุ่นเด้อหาหกเกือบสิฮอดหกโมง
เอ้อห้าโมง เออเดี๋ยวคันไปไปฮอดสิโทรหาดอกแต่ว่า
อืมห้าหก อืม
<coughs> งัวหลายขนาดนั้นเนาะมันอยู่เนาะ
เออหลายอยู่ได้สิถ่ายข้างหลังให้เบิ่ง
อืม อืมนี่ อันนี้เป็นบอนอยู่ของอันพ่อพามพี่น้องงัวเพิ่น เอ่อพามงัวบ่ตอนนั้นน่ะ
เออภาพงัว
เอ่อ ไว้ไกลพี่น้องผู้ พามงัวเพิ่นอยู่ ตื่นมายามมื้อเช้าแล้วรีดนมงัวบ่ได้จังได
ตีสี่ตื่นตีสี่
อืม จักโมงแล้วบัดนี้
เอาเอาน้ำมันเพิ่นก่อนเด้อ
เออเออ
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เออบ่กินข้าวกับหยัง เป็นไหนสบาย
หลับสิสบายดี
สบายดีบ่สบายดีอยู่บ่
เออ
นอนหลับ
สบายดีคือเก่า
อืม
รับโพด
หลับโพด
พี่เติมแจ้งไว้
เออ
ขวดแจ้งไว้ไว้
เออแม่นเลยนอนน่ะแป๊บเดียวละแจ้งแล้วได้
ผมเมื่อว่าแบบสิถึงยามไปเฮ็ดสิรินมงวด
คันเฮาเคยเคยตื่นแต่เช้าฮอดสี่โมงนั่นแห่งเต็กเนาะแห่งเต็กแป๊บเดียว
แม่
ขนาดอยู่บ้านเฮาตื่นหกโมงก็ยังว่าคือว่าไวแล้วอันไปตื่น แต่ตีสี่แห่งเต็กแล้ว
ไปเฮ็ดอันเวียกเพราะว่าน้ำเที่ยงน้ำเที่ยงตัวเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
เออ เออจะให้มันเที่ยงบ่
อืม
กินข้าวกับลาบซี้นบ่
นั่นมันนานเที่ยงเนาะ อืม
อืมใกล้ตลาดอยู่ติใกล้ใกล้บ่อนซื้อบ่ใกล้ตลาดอยู่บ่แถวนั้นน่ะ
พี่เขาก็รับที่ ก็ใกล้อยู่
มันก็บ่อึดดอกบ่อนซื้อเนาะ
ครับ มีแต่เข้าเจ้ามีแต่ก็สิออกไป
อืม มันก็บ่อึดบ่อนซื้อคือว่าหั้นแหละ
อืม ก็เจ้าลงหลานเขาเจ้าก็ปิดติดโควิด แล้วก็เจ้าก็ปิด
เออแถวบ่อนอยู่เด้บ่มีผู้ใด
รับคะ
ว่าแถวหม้องใกล้ๆบ่เป็นตาย้านโควิดบ่
ฮะ แถวใดใช่นี่
แถวบ้านเจ้าอยู่หั้นแหละ
มีอยู่แล้วหนักที่ท้องผูทางตลาดคุณ
อ๋อ เป็นตาย้านแน่เนาะ
แล้วเนี่ยมันมีแต่ภาพพวกเขาบ่ค่อยออกไปแล้วก็
อืม
เขาเจ้าบ่ค่อยออกไปคือกันอยู่ในไก่กันก็ได้
อยู่ในหั้นก็มันก็โอโอเคก็ปลอดภัยเราบ่ต้องออกไปไสย้านโควิดเว้ย
แม่
ฉีดฉีดยาเข็มสองเข็ม
อ่า รักษาเอาแหละ
ฉีดยาหลายเข็มก็บ่อยู่เดะโควิดย้านเดะ
บ่อยู่แล
เอ้
วว้าว
อ ฉีดหลายเข็มก็บ่อยู่
เอาออกไปดูมันกับ อืมกับบ่อยู่
อืมติดคือเก่าเดะ
อืม
ไมก็กินข้าวแหละ
กินข้าวเที่ยงของเป็นก็ยังบัดจุบเจ้า
กับซี้นคือกันเราก็มาแต่อั่น เราก็ลงไปเอาแม่จักหน่อยมาแต่บุญบ้านพู้นไปปะไว้ตั้งแต่มื้อแฮมค่ำมื้อออกมาอีกค่ำหนึ่งเราก็ลงไปเอามื้อนี้
เป็นตาสิม่วนเนาะ
บุญเดือนสามเออม่วนอยู่กับบ่ม่วนปานใดดอก
เออ
มันหนาวเลย
หนาวบ่
หนาวฮะก็มื้อนี้สิร้อนๆหน่อยหนึ่ง สองสามมื้อผ่านมาน่ะหนาวก็
อยู่พี่น้อง
ก็
หนาวเนี่ยเนี่ยมาเช้านะอากาศเย็นหน่อยหนึ่ง
โอ้ยอันนี้กลางคืนแห่งเย็น
แต่ซอยมาก็
กลางคืนแห่งเย็นเออ
บ่ เออ
ไม่ได้ไปทางไหนล่ะไหม
อยู่ไหน
เออบ่ออกมาบ่
ไหม มานี่ห่วย ห่วยออกมาให้ไว้
ออกมาดูนี่
บ่อยาก
ไปใส่อันสิโลมให้ปู่เพิ่นคืนนี่ก็ดี
อ่าคือว่าเอาไปบักซองบอกเป็นอะไรอาการ
สงสัยอยู่ว่าเรากระเพาะเราก็ขึ้นแน่คือว่า เพิ่นมานำ
ขั้วอีหยังก็ขั้วจะตีว่าขั้วเป็นเป็นเหนียวบอกคือเป็นหยังนี่แหละ
ย่านประมาณน่ะไปเช้านี่บ่ไปปากซองน่ะ
อ่า
เออ
เอ๊ะสบายดีไหม
เป็นได้ไหม
สบายดี
เป็นได้อยู่ผู้ม่วนบ่
บอกดี
ไหม ม่วนอยู่บ่
เว้าดีกว่าเลย
บ่ได้
ม่วน
บ่ได้อยากมาบ้านบ่
แนมหนาว่าพี่
บ่ได้อยากมาบ้านบ่
ฮะ
อยากมาบ้านอยู่บ่
ตอบทำไมยาก และ อย่าหาแล้ว
<laughs> อยาก อยากก็มาติ <laughs>
เมื่อนั้นลูกมันก็โทรมาอยู่หมู่บ้าน
เออเออ
ขึ้นดอก
อืม
บอกว่าลูกว่าลูกไม้มากินฮอดเจ้าว่ะเด้
เออ
ว้ายเราคิดฮอดได้บ่เป็นโพมันเนาะเพิ่นว่า
เออ
อ้าวบ่แม่นนั่นก็กินฮอดได้บ่ดอกหยอกกันเด้
เออเออเออ
ร้านเพิ่น
แล้วอันหมู่ผู้อยู่นำกันเขาหมู่ผู้อยู่นำกันเขาสิมามื้อใดซะ
แฮม วันที่สิบสอง
ที่สิบสองโอ้ก็ยังเฮิงเติบเนาะ ไหมสิมาบ่ไหม ฮะสิมาอยู่บ่ ไปบ่ทันเฮิงจากมาแหละไหมโอ้ คิดฮอดบ้านแล้วเนาะไหม
กินฮอดอยู่บ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิโทรหาอันแม่เฒ่าเพิ่นมื้อแลงแล้วสิไปหาสิไปหาเลาแล้วสิโทรหา
เออเออเออ
เพิ่นสิฝากซื้อโทรศัพท์ให้แม่เฒ่าบ่เนาะหรือจั่งใด
<laughs>
บ่ได้โทรเมื่อเลยบ่ตั้งแต่พุ่นน่ะ
บ่เพิ่นเอาไปซื้อเองเพิ่นเว้ากันมื้อน่ะ
เออ เอ อ อืมอืมอืม
เพิ่นเว้า
เออให้ไปซื้ออยู่
ถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่บ่เพิ่นสิซื้อเองเพิ่นว่า
ไปหาซื้ออยู่ปากซองเฮาผู้ก็บ่อึดดอก
อ่ะเพิ่นว่าสิซื้อเองดอกเพิ่นว่าได้
อืม อืมอืม โอเคซั่นแหละตอนแรกถ้าจะว่าง
บ่ให้ยากนำดอก
ว่าตอนถ้าจะว่างประมาณสี่ห้าโมงห้าโมงจังสิไปหาเขาซั่นนะ อันนี้ว่ากับเพิ่นเออเออ
อืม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  เออเออ
เอาอยู่ดีมีแฮง
เออเออเอาเอา
ไปเลยอ่าโอเคพี่น้อง มาลมสายกับพ่อพามกับแฟนเพิ่นน้อยหนึ่งนะพี่น้องพอหอมปากหอมคอ ถามการเป็นอยู่เพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นอยากอ่านล่มเพิ่นอยากเว้านำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่น ประมาณสิบเจ็ดโมงแลงพุ่นล่ะพี่น้องเย็นๆจังสิเอาโทรศัพท์ไปให้เพิ่นให้เพิ่นโทรหากันเว้ากันเองเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาเพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าก็คือสิแม่นอยู่ เถียงนาพ่อพามพุ่นล่ะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง